เกิดอะไรขึ้นนินจา นินจาหมาพันธุ์อัลเซเชียนเกิดอะไรขึ้น หาอะไรเหรอ กระโดดเร็ว กระโดดเร็ว นินจา จะไปกินผีเสื้อ โอ้โห
ไปกินผีเสื้อ
โอ้โห มันจะเก่งขนาดนั้นแล้วจะจับผีเสื้อ เอาเอา มาใกล้หม้อต้มอึ่งกูเด้อ หม้อต้มอึ่งเหี่ยเด้อ เอาอะไร เอาดีๆ ไปไล่คุมนกแล้วไป อุ๊บ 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 อุ๊บ
ไม่
ไม่
นินโจฮูโตโร่
เอาหาอะไร หาอะไร
หอมแล้ว หอมแล้ว กินก็ออกแล้ว
หาอะไร หาอะไร ไหน
อึ่งหลายโพดวะ
โอ้ สี่กอรอแกแดอยู่ปะเนี่ย โอ้ ของพี่น้อง
กินสมุนไพรออกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวรอสุกก่อน
กอรอแกแด
ยังไม่ใส่สมุนไพรครบเลย